พี่ฝึกจนชินแล้วอยากเพิ่มความเข้มข้นในการฝึกควรทำยังไงดีนะครับผมว่าหลายๆคนเวลาฝึกมาสักพักนึงแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยน้ำหนักมันโอเคแล้วเล่นได้เบามากแล้วชิลมากแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกไม่ปวดแล้วอะกลับบ้านไปก็ไม่ปวดแล้วต้องเพิ่มความเข้มข้นยังไงนะครับกด save กดแชร์คลิปนี้ไว้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับคือโดยปกติแล้วนะครับผมอยากจะแบ่งออกมาเป็น 3 ส่วนแบบนี้นะเวลาจะเพิ่มความเข้มข้นนะครับส่วนที่1นะครับตามตรงตัวเลยครับอยากเพิ่มความเข้มข้นใช่ไหมเพิ่มน้ำหนักนะครับสมมติเราเล่น bench press ได้ 20 โลสมมตินะครับเราอาจจะเพิ่มไป 2.5 โล 5 โลแบบนี้นะครับค่อยๆเพิ่มน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักขึ้นไป เป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อให้มันใช้งานหนักขึ้นนะครับให้มันแบบพัฒนามากขึ้น อันนี้คืออันที่ 1 คือการเพิ่มน้ำหนักครับอันที่2ครับคือเพิ่มจำนวนครั้งหรือว่าจำนวนเซตนะครับจำนวนครั้งหมายความว่าอะไรสมมุติเวลาเรายกสมมติ bench press นะเรายกได้แค่ 10 ทีแล้วอาจจะไปสัก 15 ก็ได้ ถ้าไหวนะอาจจะไปสัก 15 ก็ได้ นี่คือการเพิ่มจำนวนครั้ง ส่วนต่อมาคือเพิ่มจำนวนเซตสมมติเราฝึกแค่ 3 เซตเนี่ยเราอาจจะเพิ่มเป็น 4 เลยก็ได้ เพิ่มเป็น 5 เลยก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นมันจะเป็นการเพิ่มความเข้มข้นในการฝึกได้เหมือนกันนะครับส่วนที่ 3 ส่วนสุดท้ายนะครับเปลี่ยน tempo ในการฝึกนะครับไม่ต้องเปลี่ยนจำนวนครั้งไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องลดจำนวนครั้งไม่ต้องเพิ่มจำนวนเซตนะครับแต่แค่เปลี่ยน tempo อย่างเช่น สมมุติเวลาเล่น squat แล้วกันเห็นภาพง่ายๆนะครับเราลงยังไงครับลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกแบบนี้ใช่ไหมครับลงอึ๊บหนึ่ง สองอย่างนี้ใช่ไหม tempo เป็นแบบนี้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยน tempo ใหม่เป็นยังไง ลงไปอึ๊บเกร็งค้างนะครับสัก3-4 วิสามสองหนึ่ง up แล้วก็ลงใหม่ ลงไปสุดปุ๊บสามสองหนึ่ง up แบบเนี้ยลองเปลี่ยน tempo ดูใครไม่เชื่อว่ามันจะแบบโอ้โหมันเพิ่มความเข้มข้นได้เหรอพี่ ลองไปทำดู แล้วได้ผลยังไง มาเม้นบอกกันในคลิปนี้หน่อยนะว่าเปลี่ยน tempo แล้วมันรู้สึกยังไงบ้างนะครับทั้งหมดนี่แหละคือการเพิ่มความเข้มข้นในการฝึก แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมอยากจะให้ทุกคนดูตัวเองก่อนว่าเฮ้ยท่าฝึกนั้นนะมันสวยหรือยังฟอร์มถูกต้องหรือยังน้ำหนักที่เราเล่นน่ะเล่นได้ถูกหรือยังนะครับไม่ใช่ว่าแบบเล่นๆไปแล้วรู้สึกแบบผู้ชายฟิตเล่นไปรู้สึกเฮ้ยยกได้แล้วว่ะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยบางทีมันอาจจะเร็วเกินไปทำให้แบบการแบบ control กล้ามเนื้อยังไม่ได้การ feel ยังไม่โดนอะไรเงี้ยก็อย่าพึ่งนะครับค่อยๆใจเย็นไปเรื่อยๆนะครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะอย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับทุกๆวันผมจะมีคลิปใหม่มาลง แล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์ 3 เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private 1 1 ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับสิ่งที่จะได้ในคอร์สเลยนะโปรแกรมอาหารส่วนบุคคลครับต้องกินเท่าไหร่ยังไงบ้างโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินเท่าไหร่กินยังไงบ้าง ไม่อดอาหารไม่ใช่ไก่ต้มไข่ต้มทุกมื้อแน่นอน ออกไปกินข้าวนอกบ้านได้ทำกับข้าวกินเองที่บ้านได้นะครับสองโปรแกรมออกกำลังกาย ต้องออกกำลังกายแบบไหนอยู่ยิมอยู่บ้านอยู่คอนโด ไม่มีประสบการณ์ต้องทำยังไงบ้างนะครับสามโปรแกรม cardio cardio แบบไหน กี่นาทีโซนหัวใจคืออะไร HIIT ทำยังไงทำยังไงให้เกิด after burn effect ทั้งหมดเนี่ยผมสอนทั้งหมดในคอร์สเทรนออนไลน์ 3 เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private 1 1 ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมนะช่วยกดติดตามให้ด้วยครับ จะไปถึง 300,000 sub ครับ